เอ้าขอเลือกตัวก่อนได้ปะล่ะ เพราะแกอย่ามายุ่งกับฉัน
วันนี้ก็มาอยู่กับ Diner Bros 2 เป็นเกมใหม่นั่นเองครับ จริงๆเกมนี้ก็ออกแนวโอคุก วันนี้ก็อยู่กับคุณเนย
อ่า
แล้วก็เคฟ คู่หูผม
ฉันบ้าตายทำไมก็ต้องมาอยู่กับพวกนี้ด้วยเนี่ย
เคฟก็จะเป็นแอสโทรบอทตัวสีส้ม
O E O E
แล้วก็เนยก็เป็นคุณยายใช่ไหม
O E
ตัวสีชมพูไม่รู้เหมือนกัน
ยายเหรอ
แล้วผมก็จะเป็นตัวสีฟ้านะครับ เกมนี้หลักๆก็เล่นคล้ายๆ Overcooked แต่ว่าให้เราจัดการร้านเอง จัดแต่งร้านเองหรือว่าเสิร์ฟกับลูกค้าเองโดยตรงเลย มันจะไม่เหมือนกับ Overcooked ที่เป็นแบบแฟนตาซีหน่อยอะไรเงี้ย เดี๋ยวเผื่อไม่เข้าใจมาดูกันเลย ก็คือเกมนี้บอกไว้ก่อน มีผมกับเนยที่ลองเล่นก่อนหน้านี้แล้วนิดนึง ส่วนเคฟก็คือมือใหม่หัดเล่นเลย
ไอ้น้อง
<laughs>
pro player นะ
มือใหม่ของแท้เลยอันนี้ มา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาเริ่มกันเลยดีกว่า X อันนี้เลือกได้ครับว่าจะเปิดเป็นร้านเบอร์เกอร์หรือว่าร้านไก่ทอด
ไอ้ยา
เรา
แว็กแว็กแว็กโดนัลกับ
KFC
อุ๊ย
BFC BFC
BFC BFC เนาะ BFC หรือแว็กหรือแว็กแว็กแว็กโบโว
แมคโดนัลด์
แว็กโดนัล
ให้เราให้เด็กใหม่เลือกครับ
BFC ครับ BFC
กับ BFC
เฮ้ยไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ
ไม่เคยเล่น คือตอนนั้นที่ลองนี่ลองแว็กโดนัล อ่ะ new เลย
เรามีมา BFC
อ่ะ เรียบร้อย
จัดไปฮะ
day one
โบรฟาชิคเก้น
นะ ถ้าพร้อมแล้วก็กด X ตรงนี้เปิดร้านเลยก็คือเกมนี้จะมีเป็นเวลาแบบว่าเวลาเปิดร้านกับเวลาปิดร้าน
อ่ะ
เนี่ย อันนี้ช่วงเตรียมตัวมันจะให้เราลองก่อน เอาไก่มาสับ
หยิบตรงไหนอ่ะ
จัดตรงไหนวะ
ตอนสับตรงเคาน์เตอร์ตรงไหนก็ได้ ทุกที่คือเขียง แล้วก็เอาไปชุบแป้ง
โอ้
แป้งอยู่นี่ แป้งอยู่ตรงนี้
สับครั้งหนึ่งได้หลายปีกเลย
กับฟอ
แล้วทอดตรงไหน
แล้วก็เอาไปคลุก ทอดข้างล่าง
คลุก
นี่ตรงนี้
อ๋อแป้งแป้งอยู่ไหน
โอ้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 ลืม
ไปอยู่ไหน
ไก่ น่องสองชิ้น อ๋อ มันจะมีน่องกับไอ้นี่ มันจะมีน่องกับปีก นี่
อ๋อ เดี๋ยวนะ
ขอน่องสอง ใช่ไหม
อ๋อต้องคลุกก่อนถอยดิ
ใช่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 น่องสองที่
<laughs> ถอย
อ๋อคลุกแล้วโถย
คลุกแล้ว
นี่อ่ะ
ขอน่องอีกชิ้นหนึ่งครับ
อ่า I see it I see it
ขอน่องครับ ไม่เอาปีกครับ
I see it I see it I see it
รับ ออเดอร์ส่งอันนี้ก่อน
<laughs>
ขอน่องครับ ขอน่องน่อง
ควรเอาออกอ้าวไม่เอาออกเหรอ <laughs> ไอ้น้อง
เนี่ย
ขอน่องอีกชิ้นหนึ่ง
เร็วแล้วเร็วแล้ว ไม่ทันไรเริ่มแล้ว
<laughs> เดี๋ยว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  ขอทีไม่ได้ด้วย ขอน่องสอง
เราต้องคนหนึงคลุกแล้วก็คนหนึงไอ้นี่ไหม
เดี๋ยวรับออเดอร์ก่อน น่องสองเหมือนกัน คนแรกมันยังไม่ได้กินเลย
อ่ะน่อง
มันมีแต่ปีกกันตอนนี้ ขอน่องอีกหนึ่ง
น่องนี่ไงน่อง
แล้วไม่ทอดแล้ว
เอาแล้ว
เดี๋ยว
อะไร
quit
เอา
ดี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 
เลย quit เลย
สับและ
ไม่นับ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 
ไอ้ก็ดิไอ้ก็ดิ
ไก่หนึ่งชิ้นมันจะได้ปีก
เดี๋ยวสับไก่ให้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 ฉันรู้หน้าที่ของฉันแล้ว
อ่ะ โอเคแล้วเบบีก็เอาไปทอดเออคลุกแล้วก็ทอด
โอ๊ยเป็นคนยืนไม่ตรงทิศอะ
อันนี้ปีกอ่ะ วางไว้ให้ เดี๋ยวนี้รับลูกค้าเอง น่องสาม น่องสามครับน่องสามนี่ใช่ใช่เอาน่องเอาน่อง
น่องเหรอ เออชุบแป้ง
ประเด็นคือหยิบยากด้วยไงไม่เจ้า
สุกเร็วมากเลยอะ
อืม
เออน่องอยู่ไหน
นั่นไง
ต้องอยู่นี่อาชุบให้อาทอดให้ yes
น่องหนึ่งที่
น่องหนึ่งที่ได้แล้วนั่นน่ะ
ไม่ไม่เอาน่องมาสามก่อนเอาน่องมาสามน่องสามก่อน
น่องสามวางในจานเหรอ
วางเลยวางเลย น่องอีกหนึ่งครับขอน่องอีกหนึ่งครับ
นะครับ
วางครับ น่องสามได้แล้ว
แล้วค่อยเอาปีกมาไว้นี่
แล้วก็ขอน่องหนึ่งที่มันวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะ
น่องหนึ่งที่
น่องหนึ่งน่องหนึ่งน่องหนึ่ง
น่องหนึ่งกำลังทอดขอจานเหรอ
จานอยู่นี่จานอยู่นี่เอาวางไว้เลยวางไว้เลยนี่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 วางไว้เลยโอเคเป็นการเป็นงานรับออเดอร์น่องหนึ่งที่
น่อง
โอ้โห ขายแต่น่องเบอร์
ไหนน่อง เอาปีกคุณพี่ไอ้นี่มากเลยนะเนี่ยคุณพี่ไม่กินเลยเหรอ
ล้างจาน
แล้วมือก็หยิบแม่นด้วยนะหยิบโดนแต่ปีก
จริง
น่องสามที่
ขอโทษนะร้านเราก็มีปีกให้กินนะไอ้ลูกค้า
เราจะเอาไปวางไว้ไหนเนี่ยปีกเนี่ย ทอดไปก่อนแล้วกัน
อืม
วาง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 ไว้ข้างล่างก็ได้อนามัยอนามัยไม่ต้องมีหรอก
แย่มาก
หมดปิดร้านหมดเวลาเนี่ยมันจะมีร้านอันนี้มันจะมีเวลาข้างล่างเห็นปะโอทีเอาน่องมาสามครับน่องครับน่องยังไม่ครบครับน่องยังไม่ครบ
ค่ะ อ๋อ ใส่จานเดียวกันเหรอ
ต่ออยู่ต่ออยู่
ใช่ เร็ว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 
นึกว่าหมด
ไปฮะ
อุ้ยน่องสองน่องสองน่องสอง
เวลาร้านแล้ว น่อง
น้องสองน้องสองน้องสอง
น่องอีกสองน่องอีกสอง
คุณลูกค้าครับร้านเรามีปีกบนให้กินนะครับ
น่องอีกหนึ่ง
ไม่กินกันเลยเหรอเอ้า
ไม่ทันแล้ว ไม่อยู่ทำไม
ฮะ
จะหยุดทำไม
ก็ไม่รู้นึกว่าเวลาหมดแล้ว
คือเวลาหมดแล้วแต่มันมีโอทีอยู่เมื่อกี้นะที่มันขึ้นข้างล่างใช่
เอาเหรอ เอาใหม่ได้ปะล่ะ
ไม่ได้ละมันผ่านมันรีไม่ได้
<laughs> เอาเหรอ
ใช่
หมดละขอโทษค่ะ
เนี่ยมันจะมี
เดี๋ยวผมออก
หมดเวลาหนึ่งวัน
ไปคุยลูกค้าเองลูกค้า
อย่าเพิ่ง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 กดอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดอันนี้จะบอกว่า เนี่ยมันจะมี อันนี้ store เอาไว้ up ร้านเรา
แล้วดู
Potato
ใช่ก็คือ
นี่มัน
มีหน้าที่ที่ต้องทำเพิ่มอีกหนึ่ง
จริงใจไปเลย
อันนี้กดสามเหลี่ยมได้เพื่อนเพื่อเป็นโหมดจัดร้าน แล้วกด X ปึ้ม อ่ะ
อ๋อ
แล้วปีกไก่เต็มร้านไปหมด
ใช่ แล้วทีนี้คนที่อยู่ในครัว อ่ะจัดกันเอง <laughs> เคลียร์กันเลยครับว่าจะเอาเคาน์เตอร์เอาโต๊ะไว้ตรงไหนกันบ้าง เคลียร์กันเลยครับ เดี๋ยวนี้จะจัดอันนี้
โอเค ร้านประมาณนี้แหละ
โอเค อ่ะประมาณนี้เนาะ
ไก่ชุบ
อ๋อนี่ไงมัน
อ๋อไก่
เนี่ยมัน
มันต้องเอาไปสับอยู่ดีว่ะ
เออ
อ๋อเออเนาะ
นี่มันมีสอนอยู่เพิ่งเห็นข้างล่างเอา potato มาหนึ่ง สับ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 ไม่ต้องคลุก
อ๋อไม่ต้องชุบแล้วก็ไปลงอันนี้ได้เลย
แล้วก็ไปทอดได้เลยอ๋อแล้วทำไมกูหยิบไก่วะ
อ๋อผมจะเลย
งั้น potato เอาไว้โซนนี้ดีกว่า
เนี่ย
โซนฝั่งขวา
เห็นปะ ได้เลย
อยากเคลียร์ไก่มากเลยครับที่มันค้างค้างอยู่เนี่ย
เสียดายของ พอไหม
พร้อมแล้ว
กด
คุกแล้วก็
วันที่สอง
ที่เก็บปีก <laughs> ห้องเก็บปีก
อ่ะเตรียมตัวเลยครับ
ต้องเก็บปีกไก่
หั่นของรอได้เลย
อ่าเดี๋ยวหั่นให้เดี๋ยวหั่นให้เดี๋ยวหั่นให
ร้านเปิดแล้วเปิดร้านก่อนเลย
้
เมนูแรกคือ
ไก่สามเป็นน่องน่องสามเป็นไฟหนึ่ง
น่องสาม
น่องมาอีกสาม
โอ้
เหี้ยเอ้ย
เป็นไฟ
ยมันวางไม่ตรงอ่ะ
แม่งโดนเด็ดปีกยิง
ไหนอ่ะมันวางไม่วางอ่ะ
วางเลย วางจาน
วางแล้วกดวางแล้ว
หรือว่าเราวางตรงเคาน์เตอร์วะ
กดวางแล้วมันไม่วาง
กด X
กด X แล้วเออ เอ๊ะมันไม่วางเห็นปะ เอ้ยเริ่มใหม่ได้ไหม ทำไมมันไม่วางบนจานอ่ะ
อ๋อมันเสิร์ฟได้เลยเดี๋ยวเราเอาใหม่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 
มันเสิร์ฟได้เลยเหรอ
เอามันใส่ซองนี่แปลว่าเป็น
แสดงว่าไม่ต้องใส่จานใช่ไหม
เออ
ไฟล์ใส่ซองเรียบร้อยไม่ต้องใส่จานโอเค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 
ใช่ โอเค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 
อ๋อ
เมื่อกี้ไม่รับเมื่อกี้ไม่รับ
อ่ะสับไปสับไป
อ่ะเปิดร้านเลย
ไม่ไม่ไม่
กินอะไรบ้างคะ เป็นไฟราย
เป็นไฟหนึ่งน่องสองไม่คิดจะกินปีกกันเลยเหรอ
แล้วยังไงไม่ต้องใส่จาน
ไม่ต้องใส่จานวางเลยวางเลยวาง
อุ้ยงั้นมันต้อง
รู้แล้ว
เลยวางเลย
station
ปี <laughs> ปีกไว้ข้างๆร้าน
เป็นไฟหนึ่งน่อง
เอาไปเลย
เออ
สองอ๋อน่องครับน่องไก่ครับน่องไก่
เอ้า เดี๋ยว การจราจรติดขัดนิดนึง
น่องไก่อย่างละสองครับ วางไว้เลย
นี่หั่นโชว์รถ
วางไว้เลย เหลืออีกหนึ่งครับ
เลย อ่ะอยู่ที่
ขอเป็นไฟด้วยครับ
จานเดียวกันใช่ปะ
ขอเป็นไฟด้วยครับ
น่องมาอีกสองครับ
น้องมาอีกสองครับ
วางไว้เลยครับ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอาสับตรงนี้ก็ได้
น่าจะต้องเอาที่สับไว้ที่อื่นปะ
เป็นไฟ
เออไม่มีที่วางอ่ะอ่ะเอาจานนี้ออกหน่อย
วางไว้เลยวางไว้เลยวาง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 
เอาอะไรต่อ
น่องอีกหนึ่ง อุ้ยรับออเดอร์ เป็นไฟหนึ่งแล้วก็น่องสอง
เฟรนช์ฟรายอันนั้นในนั้นคือเฟรนช์ฟรายใช่ปะ
ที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  sorry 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 sorry
เอ้ยน้ อง
วางเลยวางเลยวางเลย เดี๋ยวนี้จัดจานเองน่องอีกหนึ่งครับน่องอีกหนึ่งครับ
station ไม่พออ่ะถอดถอดถอด
เฮ้ยไม่ลงท่อเฮ้ย
เอ้ยเห็นปะ
เป็นไฟเป็นไฟ
มันลงยากอ่ะ
อย่าจุ๊บ
อันนี้
น่องน่องมา
ใส่ด้วยกันใช่ปะ
วางเลย
ขอพื้นที่เฟรนช์ฟราย
รับออเดอร์ เป็นไฟสาม
เฟรนช์ฟรายสาม
เอ้ยไม่ใช่ไฟน่องสาม
อ่ะ
พูดผิดน่องสาม
ทำไมไม่กินปีกกันเลยอ่ะเฟรนช์ฟรายครบยัง
อ่าน้องสามโอเคน้องสามน้องสาม
เป็นไฟครบแล้วเหลือน่องน่องสาม
เหลือน่องน่องน่อง
จุ๊บเอาลงท่อเลยครับ ไอ้จาน
ทำไมมันไม่กินปีกกันเลยอ่ะ
ลูกค้ารู้จักสิ่ง
น่อง
น่อง
ที่เรียกว่า
น่องน่อง
สอง
วิงแซบบอก
น่องอีกหนึ่ง อ๋อน่องอยู่นี่ดีกว่ามองไม่เห็น
น่องขาดอีกสอง น่องขาดสองน่องขาดสองขาดสี่เลยน่องขาดสี่เลย
จานเดียวกันใช่ปะ
เออน่องอีกหนึ่งน่องอีกหนึ่ง
อ้ายยังไม่ได้ชุบ
น่องอีกหนึ่งน่องอีกหนึ่งเร็ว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 
เดี๋ยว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 
ไม่ทันแล้วไปแล้วเสิร์ฟอันนี้ก่อนเลยไม่ทันแล้ว
อ้า เมื่อกี้เอาอันที่ไม่ได้ชุบลงมา
ทอดทอดเลยครับ
น่องน่องสองเป็นไฟหนึ่ง
ให้พี่เนยทอดอย่างเดียวเลยครับ
เป็นไฟเป็นไฟเป็นไฟ
เป็นไฟ
เป็นไฟรอทอดอยู่
เป็นไฟเป็นไฟ
ทอดเลยทอดเลย
เลยแล้วค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นไฟเป็นไฟ
ลงลง
มันลงยากอะ
ตัวมันไหลตัวมันไหล
วางโอเค
น่องพอยัง
หมดแล้ว
<laughs>
<laughs>
เห็นมุมซ้ายล่างปะ
อย่างเงี้ย
หมากาปีกไก่
พลาดไปจานหนึ่งเหรอ
99เออท่านได้เรทซีแสดงว่าเราได้เยอะ น่าจะต้องได้เยอะกว่านี้
อืม
มีตั้งสามคน เนี่ยคนในครัวก็จัดเคาน์เตอร์นี้ฝั่งนี้เหมือนไม่ค่อยเห็นคนใช้เคาน์เตอร์ตรงนี้เลย
เนี่ยอันนี้ต้องเอามาสับตรงนี้แทนหรือปะ
เออขอ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่นี่รู้แล้วโอ้ยตรงนี้เลยที่ทอดอ่ะ
อ๋อไปไว้นู่นเหรอ ก็เอาไก่ที่ชุบมาวางตรงกลาง
เออ พี่เนยจะได้วิ่งแค่ด้านบนไงพี่เนยได้วิ่งแค่ด้านบนเดี๋ยวผมสับข้างล่าง
เออ
จุดเชื่อมเราระหว่างเราสองคนคือตรงกลางนี้
เออ
โอเคแล้วสับตรงไหน
อ่าอันนี้ขึ้นมานี้
สับตรงกลาง
ไก่ไก่
อ๋อ
หยิบไก่ปุ๊บมาสับสับปุ๊บแล้วชุบแป้งชุบแป้งชุบกับหลังหันส่งต่ออื้อหือ
สับแล้วก็ใส่แป้ง ดีเขาวางแผนมา
อ๋อ
เออเป
แล้วเบบีก็
ทอด
ทอดเป็นไฟ ด้วย
มีหม้อทอดเพิ่มไหมนะเอ้ยแต่ทอดมันเร็วมาก
แต่ทอดสองอย่างก็ดีเดี๋ยวดูให้แป๊บ
ดูไม่น่าทัน
เดจิว เทเบิล
มีผักเพิ่ม
มีผัก
เคาน์เตอร์
มีผักกับโต๊ะเพิ่มแต่ว่าเราซื้อได้แค่เคาน์เตอร์แต่เคาน์เตอร์ยังไม่จำเป็นปะ
ยัง
ไม่จำเป็น
เสียตังค์
ไม่มีอะไรจำเป็นเลยตอนนี้
งั้น งั้นเราจัดร้านแล้วก็ไอ้นี่เราแล้วกัน
โอเคนี่แหละนี่แหละ station ของฉันถ้าตัวมันไม่ลื่นเกินไปแล้วพุ่งออกอะ
กินปีพลาด
เพราะว่าถ้าไก่สับทิ้งปุ๊บก็เขี่ยวไปทางข้างเลย
<laughs> เออนะ
เดี๋ยวแล้วนะครับผม
ต้องเอาถังขยะมาตั้งตรงนี้แหละต้องซื้อขยะละ
โคตร โคตร food waste เลย
ทำไมไม่กินปีกกันไม่เข้าใจ ทำไม
อ่ะเตรียมร้านครับ เปิดร้านก่อนเลย
ปีกไม่น่ามีปะ
สักพักไม่มีปี
นี่ไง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 
น่องสองเป็นไฟหนึ่ง แล้วก็น่องสามครับ
บ่าย
เอาน่องสองก่อนนะแล้วก็เป็นไฟหนึ่ง
ต้องสองโอเค ต้องสองเสร็จจ้า
แล้วก็น่องสาม
เอ๊ะยังไม่มีใช่ไหมมันขาวสีเดียวกับโต๊ะเลยมันเลือกสีโต๊ะได้ไหมเนี่ยมองไม่เห็นอะ
ยัง อ่ะน่องขาดอีกน่องขาดอีกสอง
เอ้าลืมหยิบมา
เจ็บใจทุกครั้งที่ทิ้งไก่
น่องหนึ่ ขาดน่องอีกหนึ่งครับ แล้วก็น่องหนึ่งเฟรนช์ฟรายหนึ่งเร็ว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 จะหมดเวลา น่องหนึ่งเฟรนช์ฟรายหนึ่ง ปึ๊บ
เป็นไฟก่อนใช่ปะ
เฟรนช์ฟรายมา น่องสองเฟรนช์ฟรายหนึ่ง เออไวว่ะรอบนี้โอ้โหปีกกองปีกนี่มันอะไรกัน
เป็นไฟเป็นไฟ
ขาดน่องอีกหนึ่งครับน่องอีกหนึ่ง
โอ้ยมันหยิบไม่ได้อะ
หยิบมาใหม่เลยหยิบมาใหม่เลยไม่เป็นไร เป็นไฟหนึ่งน่องสาม ขอเป็นไฟครับ
เป็นไฟ เป็นไฟหนึ่ง
เป็นไฟหนึ่งน่องสาม
น่องสามงั้นเหรอ
เป็นไฟเสร็จ น่อง
ขอน่องสามครับ
น่องหนึ่ง
เอ้ย
น่องอีกสามครับ
โอ้ยทำไมแกกินแต่น่องอ่ะ
โอ้โห ไม่มีปีกเลย
ลูกค้าครับ ไป ไปท่วมน้ำแล้ว
น่องอีกสาม
เอาจารย์เอาจานให้หน่อย
ปีกมันวางเลยวางเลยวางเลยเดี๋ยวได้จัดเนี่ย
คุณลูกค้า
แกกินปีกหน่อยได้ไหม
เสี่ยว
ครับ
น่องขาดอีกหนึ่งครับโอ้โหกองปีก
บูลลี่อ่ะทำไมแกไม่กินปีกอ่ะ
น่องสองเป็นไฟหนึ่ง
ฮะ
โอ้ไม่มีปีกเลย
ขอเป็นไฟจ้ะ
คืออ่ะเป็นไฟครับ อ่ะอยู่ทำโอที
เป็นไฟจ้ะ
เรียบร้อยครบ
ครบแล้วเหรอ
ครบแล้ว
ไม่ต้องทอดแล้วใช่ปะ
หมดแล้วไม่ต้องแล้ว
ทอดกินเองแล้วกัน
ชอบกินเองสามชิ้นพอดีด้วย
<laughs> เอาปีกมากินไหมน่าจะได้หลายมื้อ
ได้กี่เสิร์ฟได้เจ็ดเสิร์ฟ A บวก
อู
ว้า
้เอบวก
ทอดต่อทอดต่อเอาปีกมาทอดด้วย
รู้แล้วรู้แล้ว
เฮ้ยมันเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกองรวมกันได้เหรอเพิ่งเห็น
รู้แล้ว
ลองได้
อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเห็นเนี่ย
อ่ะ
<laughs> เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรนี่รู้สึกว่าเอาวางไว้ตรงนี้ดีดีแหละ
อืมอย่าเพิ่มงานให้เราเลย
เพราะว่านี่จะได้แบบนี่ทีเดียวเออ
ผม นี่ผม มีแนวแผนใหม่
อะไรอยู่
หมุนให้เพราะว่านี่ปุ๊บปั๊บแปะกันใกล้เลย
อ่ะ
อ๋อจะได้หั่นปุ๊บปุ๊บเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เวดี้ช็อต
โอเค
เสร็จแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวดูของก่อน
มีอะไรมาขายเหมือนเดิม
มี ผักมีโต๊ะ เราจะเอาเมนูเพิ่มหรือจะเอาจำนวนลูกค้าเพิ่มดี
ก็ซื้อได้
เอาเลทิวกับเคาน์เตอร์เพิ่ม
อ่ะ เสด็จ
มาเลยฮะ
แบบอันนี้
เอ๊ะ
อาสา shop แล้วก็เสิร์ฟได้เลยeasy easy
ใช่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  โอเค
you can do
หั่นไว้เลยไหม
รอเลยอ่ะเปิดร้านรอเลย โอ้มีสองทางเข้าไว้
เอาไม่มีผักเลย
น้อง น้องสองเฟรนช์ฟรายหนึ่งสองชุดครับ น้องสองเฟรนช์ฟรายหนึ่ง
เริ่ม
เอา
เริ่มรู้สึกแปลกๆว่าบางทีลูกค้าออเดอร์มาแบบนั้นแต่เราก็เสิร์ฟปีกวนได้
ปีกมาทำไม
test หนึ่งอันได้ปะ แบบใส่น่องกับปีกเลยอ่ะ
หรอ
ลองก็ได้
ขอเฟรนช์ฟรายฮะ
ลองปะ
เอา
เดี๋ยวไปโอเคมันเดี๋ยวมันมีเออมันมี
ลองลองลอง
restart อยู่อ่ะลอง
หมายถึงทอดปีกไปด้วยเหรอ
เออ
ใช่ใช่ใช่ส่งฟรีไปด้วยเลย
อุ๊ยโอ้ยโอ้ยหยิบผิด
ลอง เอาเฟรนช์ฟรายมาหนึ่ง
เฟรนช์ฟรายหนึ่ง
เพราะว่าคืออยากรู้เหมือนกันมันจะทิ้งปีกจริงเหรอวะ get ปะ
เฟรนช์ฟรายขอเฟรนช์ฟรายหน่อยจ้ะ
เออว่ะ
หรอได้เหรอ
นั่นไง
เออว่ะ <laughs> ทิ้งปีกมาตั้งนาน
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองสรุปเรา
ขอเฟรนช์ฟราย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  ไก่สามไก่สามแล้วก็ไก่สามเลยไก่สามเลย ไก่สามไก่สาม
แล้วเราทิ้งมาตั้งนานโถเอ้ย
เออทิ้งตั้งนานโอ้ zero waste zero waste ไม่มีอยู่จริง
ว่า ความรู้สึกแปลกๆนี่มันอะไรกัน
ใช่ไหมคือรู้สึกว่ามันไม่มีใครสั่งน่องไอ้ยไม่มีใครสั่งปีกเลย
อย่างนี้นี่เอง
โอเคไก่สามเป็นไฟหนึ่งครับ
ค่ะ
เออไก่สามเป็นไฟหนึ่งอะไรก็ได้ละ
อะไรก็ได้แล้วไม่ต้องน่องแล้ว <laughs> ทิ้งปีกตั้งนาน
ก็ว่าอยู่ เพื่อนเพื่อน
โถเอ้ย
โอ้ย
เก่งมาก
แบบนี้ชิวเลยแบบนี้ชิวเลย
ไก่สี่ ไก่มาอีกสี่ครับ โอ้ชิวแล้วทั้งนั้น
เป็นไฟยัง
ยังไก่
เอาไก่อย่างเดียวเลยใช่
ชิว
เออ
ไหม
ชิวฉันเลยชิวฉันเลยแบบเนี้ย
โอ้ก็คือเราหาเรื่องให้ตัวเองยากยากไปเองว่างั้นเถอะ แบบเอ้ย อ๋อสลัดหนึ่ง สลัดหนึ่งเฟรนช์ฟรายหนึ่ง สลัดเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่เสร็จแล้ว
โอเค เอ้ยเดี๋ยวนะเชฟ ผู้พันนี่หว่า
ฮะ
ผู้พันนี่หว่า
เอ้ย สายสืบ
อู้ จะเขาซื้อ ไปแล้ว
เอาอะไรอีกนะ
ไก่สองเป็นไฟหนึ่ง ไก่สองเป็นไฟหนึ่ง อืม ปกมือเล่น เป็นไฟหนึ่ง
มุ้ยจีจีอีซี่
โอ้ย easy แล้วทั้งนั้นนะ
เอาอะไรอีก
ทำโอทีละ
กินเองอะ
เอามาละลูกค้าลูกค้าไก่สองเป็นไฟหนึ่ง
เอาอะไร
โอ๊ย
เอ้าไก่เอ้าหายไปไหนอะเอ้าทำไมอะ
มันดู
เอ้าอย่างนี้ก็ได้เหรอ
มันดูช่องเฉย
อะไรวะ
ไก่อีกหนึ่งครับ
วาร์ป
วาร์ปเฉย อ๋อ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  แต่จริงแบบว่าปุ่มมันไหลอยู่เหมือนกันนั่นน่ะ
อืม
ไหลไหลไหลลื่นเลยแหละ
มันไม่หยุดอะ
เออ เรียบร้อย
ยา very good
ว้าว
ย่า
หาเรื่องให้ยากตั้งนาน
โอ้โห
<laughs>
ปีกไก่ข้างข้างร้านเมื่อกี้แบบโอ้ยเจ็บใจ
ย้อนภาพกลับไปไก่มรสุมไก่
มีมโค้ดแม่งยืนเท้าเอวแม่งลอยมาเลยแต่เป็นหน้าปีกไก่แทน